สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ แรงเสียดทาน แรงเสียดทานเป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ เมื่อวัตถุสองชนิดมาเสียดสีกัน วัตถุที่เคลื่อนที่ไปบนพื้นผิวที่ขรุขระจะมี แรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นมากกว่าวัตถุที่เคลื่อนที่บนผิวหนัง 1. ถ้าพื้น ขรุขระแรงเสียดทานจะมี ค่ามากกว่า 2. ถ้าพื้นเรียบ แรงเสียดทานจะมีค่าน้อยกว่า ขอบคุณค่ะ
โชว์งานหน่อยค่ะ โอเค